เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ก็ถือว่าเราได้แห่พระแดงร่วมกันนะคะ ก็เรียนเชิญค่ะ ใน
มือของเวทีคือทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขอความกรุณา
สมุทรเจดีย์แล้วก็เป็นการร่วมมือร่วมใจกันสนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ
จังหวัดสมุทรปราการทุกท่านครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรครับกราบเรียน
ร่วมกันทำบุญร่วมกิจกรรมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด
ประกอบโดยกรรมการ
กรรมการและเลขานุการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ และงานกาชาดสมุทรปราการงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ถือเป็นงานประเพณีที่สำคัญยิ่งของชาวสมุทรปราการ
ท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ท่าน อัยการจังหวัด ท่าน
จะเผยแพร่สู่ ประชาชนทั่วไปให้ทราบโดยทั่วกันว่าเรียนเชิญท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับชื่อเสียงสมุทรปราการของเราก็จะ เสร็จแล้วช่างภาพถอย
เจดีย์แล้วค่ะ โดยต่อจากวงดุริยางค์ของโรงเรียนสมุทรปราการจะเป็น วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการค่ะ ขบวนเฉลิมพระเกียรติ ภาพพระบรมสาธิสลักษณ์นะคะ ซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนแผนกวิชาวิจิตรศิลป์วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการค่ะระบบงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ค่ะ โดยการนำของจ่าสิบเอกดรสมพรชูทองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ และเหล่าเทวดานางฟ้านะคะจ่าสิบเอกดรสมพรชูทองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการและเหล่าเทวดา ซึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษา หนักใจแทนแล้วค่ะ
ใช่ใช่ครับ ชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับ นักเรียนทุกคนน่ารักมากๆน่ารักใน
ต่างๆไปบ้างนะคะ
ดูทางด้านซ้ายมือขวามือของท่านประธานเนี่ยยังไล่รำอย่างชดช้อยสวยงามอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ครูสอนยังไงรำ
ฟ้าแล้วใช่ไหมคะเราจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆทีละปีค่ะคุณผอ.
ครับพอคิดนิดนึงพอคิดเงินในกระเป๋านิด
ไปพร้อมกับขบวนนะคะและแล้วสมุทรปราการของเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ น้องๆอยู่แล้วนะคะ
แอบเห็นคุณครูอดีต คุณครูเล่นโรงเรียนเทศบาล
ของสถานศึกษาในจังหวัดสมุทรปราการไม่ธรรมดาค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยา
จากท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีลมบนบุญมานะครับ
ให้การสนับสนุนเราทุกๆปีเลย
เอามาทั้งหมดก่อน